ขึ้นมาทางเดิม
เราออกจากถ้ำนาคาขึ้นมา แล้วก็จะขึ้นมาทางเดิม ที่ทางลงเมื่อกี้ ไอ้นี่นั่งหลับเนอะไอ้นอนหลับนั่งหลับ ออกจากถ้ำมาแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อเช้าผมบอกว่ามีเสียงทั้งหมดที่นี่3เสียงใช่ไหม ได้ไป2เสียงคือเสียงที่1กับเสียงที่3ปลายปี64เขาเจออีกเสียงนึงครับเป็นเสียงที่4เดี๋ยวผมพาไปก่อนเลยจุดเนี้ยน่าจะมีอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวจะวิดีโอคอลให้น้อง บูชาปู่ด้วยกันนะครับ
จ้ะ
รอแป๊บนึงนะให้เขาสักก่อนโอเค
เอ้า
046ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายเอาไว้พูดผิดอ๋อถ่ายเอาไว้
ด้วยกันนะครับแม่
อ้าวไปก่อน
อย่างนี้เรายืนข้างๆแล้วกันนะ
ไปก่อน เออใช่โอ้
เขาอยากถ่ายรูปด้วย
เขาอยากถ่ายรูปเข้ามา
เธออยากถ่ายกับฉันเธอก็ไม่บอก
เออ
เสียงนี้นะครับ ค้นพบจากการ เขาค้นพบจากการที่พราหมณ์ที่เกาะดอนโพเขาบอกเขานิมิตครับ
อืม
ว่ามีเศียรอยู่ตรงนี้เศียรหนึ่ง แม่มาดู
อืม
เดี๋ยวเราจะลงไปด้วยนะ
อืม
เขาบอกว่าเศียรองค์นี้ชื่อปู่วิรุณเทพราชานาคราชครับ
จ้ะ
เป็น พญานาคที่เกิดจากการโดนสาปพร้อมกับปู่อือลือให้เป็นพญานาคเฝ้าอยู่ที่บึงโขงหลงและภูลังกา เขาบอกว่าเป็นทหารของปู่อือลือครับ
อืม จ้ะ
เรามาแล้วเดี๋ยวเราลงไป
อืม
บูชาด้วยกันนะครับไป
ค่ะไป
เขาบอกว่าคนขึ้นเริ่มเยอะแล้วข้างล่าง
อ่า
เราจะเดินไปเป็นไปแล้วเราก็จะไปช่วยกันที่คานี้ อ๋อใช่
อืม
มีละ
แม่ไปยืนถ่ายตรงนั้นก็ได้ครับ
โอ้สวย
เดี๋ยวตรงนั้นก็จะสวยแล้ว
วิวข้างล่าง อืม อันนั้นวัดอะไรนะคะ
อันนั้นไม่ใช่วัดครับเจดีย์หลวงปู่เสา
เจดีย์หลวงปู่เสา
เดี๋ยวเราจะเดินไป
ที่เราจะไปถ่ายดูตรงนั้นอ่ะ
ที่เราจะไปอ่ะนะอืม
ใช่ค่ะ ที่เราเห็นผ้าขาว
แม่กับนี่สักหนึ่งโลก
เดี๋ยว
นะ
นี่นะที่เราบอกเหมือนกันครับที่ค้าค่ะ
อันนั้นคือแบบเป็นหินโหนกหัวใหญ่ๆ
ใช่แล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ลานหินปุ่มนะครับ
ลานหินปุ่ม
เมื่อก่อนเขาอนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายรูปกันนะแต่ปัญหาก็คือมันแตกหักหมดเลยครับแม่
อืม อ๋อ
รองเท้ามันคนเหยียบเนาะ
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ให้เมื่อก่อนมันแหลมอย่างนี้หมดเลย
อ๋อ
พอเหยียบมันก็หัวหม่นหมดเลยเนาะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดยังให้อยู่อนาคตมันจะไม่สวยแบบนี้
อืม เหรอ
ก็เลยไม่ให้เขาเข้าไม่ให้เข้าผมถ่ายรูปไว้ให้แล้วนะครับ
โอ้สวย
เบลล่าเข้าไปนอนข้างในครับ
อืม อ๋อ
ถ่ายรูปคนเข้าไปตามเต็มไปหมดเลย
เหรอ ลานหินปุ่ม อืม นี่
เป็นห่วงวัยรุ่นแทนวัยรุ่นแบตเตอรี่หมด
ไปเดินต่อค่ะ
เดินทาง เขา มากันสองคน มีไกด์ ใช่เขาขึ้นทุกวันเหมือนกันนะแต่วันนี้ยังไม่เห็นเลยครับ เขาบอกเขาจากตัวนักท่องเที่ยวก็ตามมาพอสมควรเลย
อืม อืม อันนี้ก็เป็นหินหลุมเหมือนกันเลยนะ
ฟังครับ ไม่เรียกว่าฟังครับ
อันนี้ก็หินปุ่ม
เห็นไหมตรงนี้ก็เป็น ลายหนึ่งที่
เป็นชั้นๆเนาะ
อืม
ชัดเจน
ดู นี่ลานหิน โอ้ย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
จ้า ข้างบนเหรอ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปดู
เดียวตรงเนี้ยข้างหน้า
อ๋อ อ๋อ ตรงนี้
ระวังตกเด้อ
เออ เดี๋ยวนะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ น้ำมาจากไหนอะนี่
น้ำฝน
น้ำฝนเนาะ
ครับ
อ๋อ ก็มาขังอยู่ตรงนี้
มีเขียดด้วย
เออ มีเขียด
เขียดตะปาด
<laughs> เออ มีเขียดจริงๆนะ มีเขียดตะปาดอยู่ในนั้น น้ำอยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้น
ของชื้น
จ้ะ โอ้น้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ยินเสียงฆ้องแล้ว นู่นเจดีย์ค่ะ นู่น เจดีย์ปู่เสาหลวงปู่เสานะคะ หัวนาคาถ้ำหลวงปู่วังเจดีย์หลวงปู่วังอ๋อเจดีย์หลวงปู่วัง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บนจอม
ได้ครับเดี๋ยวลงมาข้างล่าง
จ้ะ
สมองค์พาครับ
อืม
ให้ท่านลงตรงนี้แล้วก็เดินลงไปที่ถ้ำนาคาแต่ตอนหลังท่านเปลี่ยนพระราชาฤทัย
อืม
อ่า
เดินขึ้นแล้วก็เดินลง
โอ
อ๋
เองเลย้
สุด
อ
กั้นประชาชนแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
ยอด
พอท่านกลับบ้านไปประมาณ2 หรือ 3 อาทิตย์ท่านก็ป่วยที่
ท่านป่วย
โอ
โคราชเลย
้
ก็เลยมีจุด จอดฮอไว้
อืม
แต่ไม่ใช่จุดที่ตะกี้ผมบอกนะ จุดที่ผมบอกคือนู่น
อืม
เห็นเจดีย์อันนั้นไหมครับ
โอ้นั่นคืออะไรคะ
นู่นน่ะ
เจดีย์ครับชื่อเจดีย์กองข้าวสีบุญเนากองข้าวเห็นไหม
อยู่อีกจุดนึงอยู่อีกกองนึงเหรอ
กองข้าวใช่ เหมือนกองข้าวน่ะ
เจดีย์เขาเหมือนกองข้าวอยู่ภูลังกาเนี่ยภูลังกาเป็นภูเขา5ลูกวางสลับซับซ้อนกัน
อืม อ่า
จุดนั้นคือจุดสูงสุดของภูลังกาเราเดินไปด้วยได้นะครับ
อ๋อ
ความสำคัญก็คือข้างในเนี่ยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
จ้ะ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนนิ้วก้อยครับ
อ๋อ
อัญเชิญมาจากประเทศเนปาลตั้งแต่ปี 2542 26 ปีที่แล้ว
อืม
ตอนนี้เราไม่ได้ไปครับผมอยากให้ทั้งสองท่านนมัสการท่านตรงนี้เลยนะไม่ต้องขออะไรนะครับ
ได้ค่ะ
ไหว้ให้เป็น
ว่าอย่างเดียว
ไหว้
มงคลชีวิตอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
ปกติคือ แต่ละที่ก็จะมีเดือนที่หยุด ถ้ำนาคาเนี่ยหยุดทุก1 เดือนคือเดือนพฤษภาคม
อืม
แต่เจดีย์กองข้าวศรีบนดาวเนี่ยเปิดให้ขึ้นไปทั้งปีเลย
อืม
แต่ว่าฤดูฝนก็ไม่ค่อยน่าขึ้นเท่าไหร่เพราะว่ามันลื่นมากเลยมันเป็นบันไดปูนครับ 1,700 ขั้น
อืม
เราต้องเดินอีก2 กิโลกว่าถึงจะถึง เศียรที่2อะครับอยู่ระหว่างเจดีย์กองข้าวศรีบนดาวกับ เจดีย์หลวงปู่วัง
ที่บอกว่ามันอยู่ไกลใช่ไหม
ใช่อยู่ไกลแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาผมกับเพื่อนไกด์15
อืม
คนไปนอนกันครับ
อืม
ค่ะ
แล้วเห็นตรงโคนไหมจะมีผ้าตา
สีแดงๆส้มๆ
ใช่ผมก็เอาขึ้นไปห่มกันวันนั้นแล้ว
อ๋
อืม
ก็สวดมนต์
อ
ขากลับเดินกลับถ่ายรูปเศียรที่2เอาไว้
เลาะมา อ๋อ
อยู่ในเพจต้นข้าวโฮมสเตย์ครับ
โอเคค่ะ
เข้าไปแบ็คดูนะ
อ๋อ
ได้ค่ะ
ต้นข้าวโฮมสเตย์อ๋อโอเค อืม
เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเส้นทางที่เราจะเดินต่อนะครับ
อ๋อ
ผมจะพาลงตรงนี้
ค่ะ
เดินไปเจดีย์หลวงปู่เสา 400 เมตรแบบที่เขาเดินกันอยู่ครับ
ได้ค่ะ
อืม
กับ 400 เมตรข้างหลังเป็นจุดชมวิวผาใจขาดเห็นบึงโขงหลง 7 กิโลเมตรเห็นแม่น้ำโขงด้วย
อืม
กลับมาขึ้นเจดีย์หลวงปู่วังขึ้นบันไดสวรรค์กัน
ค่ะ
เข้าไปนมัสการ พระศิวลีแล้วก็ หลวงปู่วังเสร็จแล้วเราจะกลับไปที่ถ้ำหลวงปู่วังนะครับ
อืม
ประมาณนี้นะ
ค่ะ
เชิญครับ
ไป
อันนี้คือล็อกสุดท้ายใช่ไหม
ชุดสุดท้ายที่อยู่ข้างบน
ค่ะ
พอหลังจากนี้เราก็เริ่มลงแล้ว
อ๋อ
อืม
เราก็จะลงไปที่ถ้ำ เศียรที่1เศียรที่2แล้วก็ลง
แม่คะ
ไหวไหม
โอ้
เอียงนะครับ
เอียงใช่ไหม
เดิน45องศา
แล้วก็
เออ
คิดว่าตัวเองเป็นปูได้เลย
โอเค
ค่
<laughs>
อย
เออเอียงเอียง
ๆค่อยๆชาวบ้านทำอะครับมันก็เลย
อืม
ชันหน่อย
ไม่ได้มาตรฐาน
อืม
ชันบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ตามความพอใจของช่าง
โอ้แต่นี่ชันมาก
อืม
ต้องค่อยๆนะครับ คิดว่าน้องมาหมายไหวไหมถ้าเกิดเขา
ไม่
ไม่ไหวเหรอ
ไม่น่า
ไม่น่าไหว
ไม่น่าไหว
อ่า
แม่ตรงนี้มันกว้างหน่อยนะ
เออ
อาจจะต้องย่อลงไปแล้วค่อยก้าว
ดีแล้วแหละเขาลงไปเขาขึ้นมาเขาคงไม่ไหว
น่าจะไม่ไหวน่าจะไม่รอด
อืม
และอากาศร้อนแบบนี้ด้วยไปเลย
ส่วนใหญ่บางท่านเนี่ยร้อนครับท่านเขาก็จะไม่เดินไปหลวงปู่เสากัน
อืม
ก็ใช้วิธีบูชาจากระยะทางไกลๆแล้วก็ลงเลย
อืม เหมือนบางคนไหว้แค่ถ้ำเสร็จแล้วกลับ
อืม
เอาที่ไหวครับ อยู่ที่ร่างกายเรา ไหนมาแล้ว
ไปให้หมด
ใช่ต้องเตรียมตัว
ต้องเตรียมตัว
แข็งแรงหน่อย
เตรียมร่างกายเตรียมตัวเตรียมใจ <laughs>
หลวงปู่เสานะคะ เป็นพระสายวิปัสสนาองค์แรกๆของประเทศไทยเลย ที่ออกธุดงค์เพราะฉะนั้นท่านจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของประชาชนชาวไทยเท่าไหร่แต่ฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยท่านเป็นที่
อ่า อ๋อ
นับถือมากเลย
นับถือ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปรู้จักลูกศิษย์ของหลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น
อ๋อ
หลวงปู่ก็คือลูกศิษย์ของหลวงปู่เสาเท่านั้นเลยนะคะ
อืม
เวลาวิธีว่าเป็นลูกศิษย์ เป็นอาจารย์ยังไงเวลาท่านออกธุดงค์เนี่ยท่านไปเจอกันท่านก็จะดูว่าใครอายุมากกว่า คนที่อายุน้อยกว่าก็จะฝากตัวเป็นลูกศิษย์เลย
ใช่ ค่ะ นี่ต้นสะแบงนะเนี่ย
ร้อนนะครับ
เออไม่ไหวไม่ไหว
ร้อนร้อน
พักก่อนพักก่อน <laughs> โอ้แดดเปรี้ยงๆเลย เดี๋ยวเราไป ตรงทางนี้ก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปอีกก่อน เจอต้นดอกผักติ้ว
กินได้ใช่ไหม
ที่เขาแกงใช่แกงส้มปลาไง นี่ใช่ ขาวเต็มเลย นี่แหละผักติ้ว ผักติ้วผักติ้วแกงส้มปลานี่ เห็นไหม ดอกผักติ้ว ขาวเต็มต้นเลยนะ ไปเดินต่อค่ะ
รู้จักไหมครับผม
<laughs> รู้จักแต่คนอีสาน
อยู่อเมริกาก็ไปเก็บ
<laughs> สารพัดเห็ดเยอะ
เขากินกันไหมครับแม่
ใช่
อ๋อที่นั่นก็กินเหมือนกัน
กินค่ะ กินแต่คนไทยเรานี่แหละ ฝรั่งเขาไม่กิน นี่ผักติ้วนะคะนี่ ออกดอกเยอะเลย เป็นป่าผักติ้วอยู่บนเขาเนี่ย
ป่าในสะพานครับ
อ่า
แล้วก็ป่าไกลงวง
อ๋อ
โอ้โห
อ่า
ไม่ได้เป็นป่าเดี่ยวค่ะที่เป็น ป่าดง
อ่า ลมเย็นสบาย ใบ สีแดงเนี่ย อ๋อสะแบงดอกสะแบง สีแดงๆเนี่ย <laughs> นี่คือดอกสะแบงเนี่ย ต้นสะแบงค่ะ เนี่ยเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นี่ คือดอกสะแบง ว้าวหลวง <laughs> ไปเดินต่อ ดีนะได้ชมป่าไปด้วยนี่ นี่ ได้ชมป่าไปด้วยเห็นไหม
ห้ามเก็บดอกไม้เขาบอกว่าห้ามเก็บพันไม้และดอกไม้
ขอถ่ายรูป ขอถ่ายวิดีโอ เด้อ เขาห้ามเก็บ พันไม้ดอกไม้เป็นดอกสะแบงดอกพันไม้ป่า ต้นเขาสวย ต้นเขาสวยเนาะ เนี่ยรูปร่างต้นไอ้ เนี่ยสวย เตี้ยๆหยิกๆงอๆเนี่ย รูปร่างก็สวย อ๋อจะถึงแล้ว <laughs>
เราถึงตรงนี้แล้ว
ถึงแล้ว
ทางซ้ายมือพระพุทธรูปสีขาวคือหลวงพ่อทันใจครับ
อ๋อ
ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นเจดีย์ใหม่เขาทำครอบเจดีย์เก่าไว้เจดีย์เก่าก็เล็กๆนะ
อืม อืม
เป็นปูนเปลือยธรรมดา
จ้ะ
ข้างในบรรจุเขาเรียกว่าพระทันตธาตุครับ
พระทันตธาตุ
พระทันตะ
ทันตะก็คือฟัน
คือฟัน ธาตุก็คือกระดูกส่วนฟันของหลวงปู่เสาอยู่ข้างในครับ
อ๋อ
ส่วนทางด้านขวาก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
อยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
พระพุทธชินราช
พระอ๋อพระพุทธชินราช
นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะบูชาทั้ง3สิ่งเนี่ย ผมขอพาไปดูข้างหลังนี้ก่อนไปดูวิวก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่า บึงโขงหลงทั้ง7 กิโลเมตรเวลาที่มาอยู่ข้างบนมันสวยขนาดไหนนะครับ
อืม ได้ชมวิวบึงโขงหลง
ชมวิว เมื่อเช้ายังอยู่ถนนข้างล่างเลยนะ ตอนนี้ข้างบน
ผาใจขาดเอา <laughs> ผาใจขาด
เอาไปซุป
หมอกมันบังครับเมฆไม่ใช่หมอกของควัน
ไปส่วนระยะน้ำ
บึงโขงหลงทั้ง7 กิโลเมตร
นอนเว้นจะตื่นกับเมื่อ
นี่คือบึงที่เราไปกินข้าว
บึงที่เราใช่
ไหนบึง
อุ่น
นี่บึงโขงหลงทั้ง 7
อ๋อ
ที่เราไปนอนคือนอนมุมนู้นน่ะ
กิโลเมตร
เหรอ
เมื่อคืน
เราเมื่อคืนเรานอนอยู่มุมนู้นนู่น
อ๋อ
กินข้าวร้านไหนเอ่ย
ร้าน
จีจีที่
จีจีค่ะ
ก็อยู่ริมๆเนี่ยแหละ
อ่า
มีแผนจะไปเกาะดอนโพไหมหรือไปมาแล้ว
ยัง กะว่าจะมางวดหน้า
เกาะดอน อ๋อเกาะดอนโพอยู่นั่นแหละครับสองเกาะนั้น
เพราะว่าแม่เขาเคยมาแล้วแต่ว่าหนูยังไม่เคย
เกาะดอนโพใช่ไหม
ใช่
ใช่ที่แม่
ที่ปู่
ใช่
นั่งเรือไปอ่ะ
อือลือข้างในมาแล้วครั้งก่อน
ถ้าเรือมีสองแบบครับนั่งจากต้นทางไปเลย15 นาที
ใช่
ว่ายเสร็จแล้วกลับเขาผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้
อืม
แบบที่สองก็คือขับรถคู่ขนานจากถนนไปเข้าด้านข้าง
อืม
ไม่ผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แล้ว
อืม
ค่าใช้จ่ายต่างกัน
อืม
ตอนนั้นแม่นั่ง
นั่งอยู่ตรงฝั่งนี้ป่ะ
ข้าง ข้างๆหรือว่าจากต้นทาง
ข้าง
ข้างค่ะ
ก็ไม่ผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไม่ผ่าน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็อย่างที่ผมบอก10ที่เมืองไทย
อ่า
บึงโขงหลงมี2ที่ที่นี่กับน้ำตกถ้ำพระนะครับ
อ๋อ
ส่วนทางด้านข้างเห็นลางๆแม่น้ำโขง
อ่า
ๆอ๋อขาวๆ
อ๋อนู่น
ใช่แม่น้ำโขง
ขาว
อืม
ที่เอาไอ้ที่เราไปวัดป่าเมืองเหิงก็คือประมาณ
เห็น ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็ไกลอยู่เหมือนกันเนาะ
ไกลนะที่เราไปเมื่อวาน 40 กิโล
ประมาณเกือบ
45 โล
ใช่
45 โลนู่น
5-60 โล
อืม
โดยประมาณนะ
อืม
เห็นแบบนี้เราทราบแล้วใช่ไหมทำไมถึงชื่ออำเภอบึงโขงหลง
ใช่ อ๋อ
น้ำในแม่น้ำโขงครับมันหลงเข้ามา น้ำที่อยู่ในบึงเนี่ยก็คือน้ำจากแม่น้ำโขงนะ
อ๋อ อ๋อก็เลย ชื่อว่า
ชื่ออำเภอบึงโขงหลง
บึงโขงหลงก็คือหลงน้ำหลงเข้ามาบึงเอ้ยน้ำโขงนี่หลงเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ที่มาที่ไป อ่า
เมื่อกี้เราขับมาถึงตรงนี้แล้วเราก็เลยไปตรงนู้น
ใช่
ใช่
นี่เรามายืนอยู่ตรงหัวแล้วแม่
ใช่ แม่ครับเชิญครับ
ถ่ายรูปก่อน